ไม่รู้อ่ะ ตื่นมาก็หนาวแล้วอ่ะ
ตอนนอนไม่หนาว
ไอตอนนอนมันไม่หนาวไง
มีผม
พอตื่นมาแล้วหนาว แล้ว โอ้โหน้ำเย็นเย็นแบบชื่นใจเลยอ่ะขึ้นหัว
มีน้ำอุ่น
ไม่มีครับ ไม่ปัญหามันไม่มีน้ำอุ่นไง
ประหยัดน้ำ
เขากลัวนักล่าฝันไม่ตื่นหรือเปล่าอาบน้ำอุ่น กลัวไม่สดชื่นไหมอ่ะ
แล้วไบร์ทเปิดน้ำทิ้งแล้วมันอุ่น
ไปเปิดน้ำทิ้งไว้ครับ
แล้วมันอุ่นไหม
ก็กะว่าจะเปิดไว้สักสองนาที
แล้วไบร์ทหลับต่อ
หลับยาว
มันจะเป็นอย่างนี้ ไบร์ทจะชอบตื่นมาหลังใช่ไหม ลงมา มุ่งไปที่ก๊อกน้ำเปิด ห้องไอโซ่ขี้อยู่ ไอโซ่ทุกเช้าเลยห้องทางขวาไอโซ่ทุกเช้า ไบร์ทก็จะนั่ง หลับรอมันออกมา หลับรอมันออกมาพอมันออกมาปุ๊บ ด้วยการที่เราระแวงไง ระแวงว่า ไม่รู้ระแวงยังไงอ่ะมันเปิดมาปุ๊บเราตื่นเลย มันระแวงไม่รู้ระแวงยังไงเปิดมาปุ๊บตื่นแล้วก็เข้าไปอาบพร้อมกัน คนละห้องนะไม่ใช่เข้าไปห้องเลย เข้าไปพร้อมกัน
เพราะอะไรอะเหตุผลระแวงทำไมต้องอาบพร้อมกันเพราะอะไร
คือที่คิดอย่างนี้เพราะว่า อยากได้กำไรในการนอนไง สักนิดก็ดีเข้าใจอารมณ์ไหม
จะร้องอ๋อ
เข้าใจใช่ไหมอยากได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อยากนอนก็ไม่ช้ากว่าเพื่อน
พออาบเสร็จก็ หนาวไงเอาไดร์มาเป่าต่อ เป่าปุ๊บ พอร่างกายอุ่น มันก็เคลิ้ม แล้วก็ตัวก็จะโค้งงอ แล้วต่อ ยาวจนวันนั้นป้าหัวเอ้ย ป้าแจ๋ว <laughs> ป้าแจ๋วเข้ามาเขกหัวแต่พูดอย่างนี้ โห แต่ในบ้านไม่ค่อยได้นอนนะ เหรอ ได้นอนไหมกลางวันส่วนใหญ่จะชอบนอนไหม จำไม่ค่อยได้
นอนแต่ไม่มากพี่ตี
นอนเหรอ
พี่ตีมากกว่า
พี่ตีมากเหรอ
พี่ตีนี่ นอนทั้งวัน สอนเขาสอนร้องเพลงอ่ะแป๊บเดียวหลับเลย
ต้องตั้งใจเรียนไงคนจะได้แบบโหวต หลับเยอะๆมันไม่ดีใช่ไหม ไปก็เข้าใจจุดนี้ก็พยายามหลับไม่เยอะ
เยอะ กลางคืนไม่รู้จักหลับจากนอนกลางคืนก็เลยอดนอนไปด้วยเนี่ย
มันไม่รู้เวลา ไม่หลับประมาณกี่โมงฮะเฉลี่ย
ตี
บ้า
อาทิตย์สุดท้ายตีสี่
นอนเลยตีสาม
แม่เป็นหมีแพนด้าเลย
เหรอ
รู้จักหลับจากนอนสักที
เฮ้ยไม่เข้าใจว่าไว้นอนราวๆเที่ยงคืน
ตีสองตีสาม ไอ้ส่งโพสต์อิทนั่นน่ะตีสองกว่า
ใช่
โอ้จริงเหรอ
เรื่องจริง
โอ้โห สุดติ่งไปเลย ตื่นกี่โมงอ่ะ
แต่ตื่นคนสุดท้ายก็8 โมง
เฮ้ยตื่น8 โมง
8 โมงกว่า
เขาปลุก8 โมง
8 โมง แต่ไปก็จะตื่นนะ8
ว่าทำไมสับประงกทุกวัน 4 5 6 7 8วันละ 4-5 ชั่วโมงเนี่ยนะ โอ้นอนไปได้ไง
อยู่ในบ้านนะโต เพราะว่าไม่รู้เวลา ก็นอนน้อยที่สุดในบ้านใช่ก็นอนน้อย แล้วทำให้พวกเราอดนอนด้วยนะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
งานการธุระเลยไปประชุมเมื่อไหร่จะนอนสักทีเนี่ย จะโมโห
โมโหด้วยมันไม่นอนโมโห
อยากดูตอน